สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็ง VIP กันอีกแล้วนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 18 มกราคม 2569 ส่วนท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ เป็นที่ปลอดภัยและมีโปรโมชั่นเด็ดๆเยอะแยะมากมาย ใครสนใจอยากร่วมสนุกสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในเรื่องของการเชียร์ฟุตบอลที่ LINE แอดส่วนตัวนะครับที่ @arontin วิเคราะห์บอลวันนี้ผมก็จะคัดทีเด็ดบอลเต็ง VIP ไว้ให้ทั้งหมดอยู่ 1 คู่ด้วยกันนะครับ จะเป็นฟุตบอลลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน จะเป็นคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านสตุตการ์ดพบกับทีมเยือนยูเนียนเบอร์ลินนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับ เจ้าบ้านสตุตการ์ดนะครับปัจจุบันจะอยู่โซนหัวตาราง อยู่อันดับ 4 ของตารางนะครับ ฟอร์ม 6 นัดล่าสุดฟอร์มดีมาก มีชนะ 5 นะครับ แล้วก็มีเสมอ 1 เจ้าบ้านสตุตการ์ดนะครับชนะรวดมา 3 นัดติดนะครับ แล้วก็ไม่แพ้ใครนะครับ มา 6 นัดติดต่อกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนยูเนียนเบอร์ลินนะครับปัจจุบันจะอยู่กลางๆตาราง อยู่อันดับ 9 ของตาราง ฟอร์ม 6 นัดล่าสุดฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ มีชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 สถิติการพบกันของคู่นี้นะครับ 6 นัดล่าสุดที่พบกันเจ้าบ้านสตุตการ์ดเหนือกว่า ชนะไป 4 ยูเนียนเบอร์ลินชนะ 1 และก็เสมอ 1 แต่ว่านัดล่าสุดที่พบกันนะครับมันเป็นของฤดูกาลนี้นะครับในช่วงของต้นฤดูกาลเตะกันที่บ้านของยูเนียนเบอร์ลินยูเนียนเบอร์ลินนะครับก็เบียดชนะสตุตการ์ดไปได้นะครับที่2-1 แต่ว่ารูปเกมตลอด 90 นาทีเนี่ยจะเป็นสตุตการ์ดนะครับที่เล่นได้ดีกว่านะครับทั้งที่ไปเยือนเนี่ยมีอัตราการครองบอลที่ดีกว่าเท่าตัว และมีโอกาสยิงถึง 21 ครั้งเลยนะครับแต่เข้ากรอบแค่ 6 เท่านั้นเองนะครับก็ทำได้แค่แพ้ไปนะครับที่ 2-1 แต่กลับกันนะครับยูเนียนเบอร์ลินนะครับได้เปรียบในบ้านนะครับแล้วก็อัตราการครองบอลเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าโต้กลับนะครับคมนะครับมีโอกาสยิงเข้ากรอบ 2 ครั้งก็ได้มา 2 ประตูนะครับก็เลยทำให้สตุตการ์ดเนี่ยแพ้ไป แต่โดยรวมนะครับสตุตการ์ดนะครับยังคงดูดีกว่าดูเหนือกว่า ซึ่งนัดนี้นะครับสตุตการ์ดนะครับจะกลับมาเล่นที่บ้านของตัวเองบ้าง และสตุตการ์ดนะครับชนะยูเนียนเบอร์ลินในบ้านของตัวเองเนี่ยมา 3 นัดติดแล้วนะครับแถมฤดูกาลนี้สตุตการ์ดเนี่ยก็เก่งในบ้านด้วยเตะในบ้านไปแล้วทั้งหมด 8 นัดชนะ 6 เลยนะครับเสมอ 1 แพ้แค่ 1 ยิง 12 เสีย 10 ยิงเยอะกว่าเสีย ส่วนยูเนียนเบอร์ลินนะครับเล่นเกมเยือนฟอร์มไม่ดีนะครับเตะเกมเยือนไปทั้งหมด 8 นัด ชนะแค่ 3 นะครับเสมอ 1 แล้วก็มีแพ้ 4 ยิง 8 เสีย 13 กองหลังเนี่ยเสียเยอะกว่ายิงได้ ถ้าเมื่อเทียบฟอร์มกันแล้วนะครับเจ้าบ้านสตุตการ์ดนะครับจะดูดีกว่าเพราะว่าสตุตการ์ดเองนะเก่งในบ้านนะครับอย่างนัดล่าสุดเล่นในบ้านเก็บแฟรงก์เฟิร์ตได้นะครับที่3-2 ส่วนยูเนียนเบอร์ลินนะครับเล่นเกมเยือนนัดล่าสุดที่แพ้นะครับแพ้ให้กับโวบวกไปนะครับถึง3-1 เลยนะครับยูเนียนเบอร์ลินเล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับแต่กลับกันนะครับสตุตการ์ดนะครับในชุดนี้นะครับฤดูกาลนี้เคยไปเก็บโวบวกที่บ้านมาแล้วนะครับถึง 3-0 เลยนะครับมันทำให้เห็นได้ว่าในเรื่องของศักยภาพทีมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านสตุตการ์ดเนี่ยเหนือกว่านัดนี้ได้เปรียบในบ้านรวมไปถึงสถิติการพบกันเจ้าบ้านสตุตการ์ดนะครับดูน่าเชียร์มากกว่านะครับ ราคานะครับก็เลยเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านสตุตการ์ดนะครับที่เป็นต่อกว่า ปัจจุบันเจ้าบ้านจะเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับเป็นน้ำ 1.8 นะครับซึ่งเป็นราคาที่น่าเชียร์เจ้าบ้านมีโอกาสชนะมากกว่านัดนี้น่าจะเอาคืนได้นะครับ1เม็ดมีแน่ลุ้นเม็ด2กินเต็มนะครับจัดไปครับทีเด็ดบอลเต็ง VIP ในวันนี้นะครับเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านสตุตการ์ดไปได้เลยที่ราคาครึ่งควบลูก สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะวิเคราะห์บอลเต็ง VIP ไว้ให้ทั้งหมดอยู่1คู่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านส่วนท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่เป็นที่ปลอดภัยและมีโปรโมชั่นเด็ดๆเยอะแยะมากมายใครสนใจอยากร่วมสนุกสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับในเรื่องของการเชียร์ฟุตบอลที่ LINE แอดส่วนตัวนะครับที่ @arontin สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ